ไปเลย
เอเตอร์
ไปแล้ว มารับน้อง
รับเพื่อนหน่อย มารับเพื่อนหน่อย
ไม่
เอา ไม่เธอเขาดึงไม่ได้ลูกหนูดึงไปได้เลยแล้วเดี๋ยวหนูค่อยกลับมา พี่เขาดึงไม่ได้ลูก แต่เดี๋ยวเธอต้องมาเปลี่ยนนะคะ มา
น้องดินครับมันไม่ติดหรอกครับแต่ขาจะดูดลงไปทั้งขาเลยครับ ระวังหนามนะ
พี่เอาน้องไปด้วยครับเอาน้องไปด้วย
ไปแย่นะอีกได้ไหม
ได้สิมาสิ
แย่นะแย่ที่มาไปโชว์
เออมาสิ
มาเอาสิครับมาเล่นครับไปอยู่แพ้นี้
ไอดีนเล่นกับพี่เพียนนี้หนู เล่นกับพี่เพียนนี้
ด้วย
น้องกลับช้าไงลูกเล่นอันนี้ได้ก่อน มา รอของน้องใช่ไหมหนูรอของน้องใช่ไหม เดี๋ยวรอน้องถึงก่อนนะ มาเถอะ
แป๊บนึง
เอาน้องไปด้วย
นั่งเนี่ยนั่ง นั่งลงครับ
ไอ้เธอคะเอาพี่ไปด้วยนะ
จะไม่ได้แล้ว
อ้าว
ไม่พอนะ
<laughs> เอามาให้ถึงเอามาให้ถึง โอเค ขอบคุณครับ เดินมาเดินมาเดินมา โอ้โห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 
นะ
มาสิ มาเลย
ทำไมมาไปเอได้
หืม
ทำไมนะมาไปเอได้
เขาเลื่อนมันไงลูก ลงมาลูก
ไปเอได้ไกลๆ
อู้
โอ้ยอันนี้อยู่
ไปเองได้
บางทีเราเรียกชื่อโกสมันก็อาจจะไม่ใช่ ไม่ได้หรอก
เอาแผ่นออกมาด้วยเอาแผ่นออกมาด้วย ถือแผ่นมาถือแผ่นมา เอาไปคืนเอาไปคืน
นี่ได้ไหมครับ
ได้ต้องเป็นสีดำ ในสีดำเปล่า เออเขียวไม่แตกต้องสีดำไปโยนในน้ำมันโดนน้ำแล้วมันแตก
เธอลงไปสิลูก
ไม่ได้เลย นี่ไง ใส่มือหนู เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
ระวังอย่าให้โดน เกิดมือเปียกระวังอย่าให้มันโดน เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกแล้วเดี๋ยวมันเข้าตา เนี่ยน้ำอยู่นี่
อันนี้กินน้ำไหมคะ